سبحان الله. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ผู้ปกครองทุกๆท่านและนักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนเลยค่ะ พบกับครูนูริซันอีกแล้วนะคะ เรามาอ่านตัสมียะห์พร้อมๆกันนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ดุอาก่อนเรียนนะคะ ร็อบบิซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มาร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี มาชาอัลลอฮ์ค่ะ เรามาทบทวนหะดีษ ที่หนึ่งอีกครั้งนะคะ หะดีษที่หนึ่ง การทำให้มุสลิมตกใจกลัว ลายะฮิลลุลิมุสลิมิน อัยยุรอวิอะมุสลิมา ไม่อนุญาตให้มุสลิมคนหนึ่งข่มขู่มุสลิมอีกคนหนึ่งให้ตกใจกลัว บันทึกโดยอบูดาวุด นะคะ สำหรับเด็กๆที่ยังไม่ได้ส่งคลิปการท่องจำหะดีษที่หนึ่ง สามารถส่งเข้ามาให้ครูได้เรื่อยๆนะคะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ค่ะ ทบทวนหะดีษที่สองด้วยนะคะ หะดีษที่สอง การละหมาด อัสศอลาตุอิมาดุดดีน การละหมาดเป็นเสาหลักของศาสนา บันทึกในกันซุลอะมาลนะคะ หะดีษที่สอง นักเรียนคนไหนที่ยังไม่ส่งคลิปมาให้ครู ก็สามารถส่งคลิปมาให้ครูได้เรื่อยๆนะคะ ย้ำนะคะ จำให้แม่นก่อนนะคะ ที่จะส่งคลิปเข้ามาค่ะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ เด็กๆ วันนี้วิชาตัสฮีลุนอะกออิกนะคะ ตัสฮีลุนอะกออิกของเราก็จะอยู่ในแถบหนังสือสีเขียวนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะอะกออิกของเราจะขึ้นบทเรียนบทใหม่นะคะ นั่นก็คือบทที่สองเรื่องมาลาอิกะห์นะคะ บทที่สองเรื่องมาลาอิกะห์ค่ะ อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสความว่าพวกเขามาลาอิกะฮ์จะไม่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ในสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชาแก่พวกเขาและพวกเขาจะปฏิบัติตามที่บัญชาบันทึกในสุเราะห์อัตตะฮรีมอายะห์ที่หกนะคะอัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสนะคะทรงพูดในอัลกุรอานว่าพวกเขาพวกเขาในที่นี้ก็คือมาลาอิกะห์นะคะจะไม่ฝ่าฝืนอัลลอฮฺตะอาลาในสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชานะคะมาลาอิกะห์จะไม่ฝ่าฝืนนะคะในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสั่งนะคะทรงบัญชาก็คือทรงสั่งให้กับพวกเขาและพวกเขาก็จะปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงบัญชาให้นะคะโดยที่จะไม่เกี่ยงโดยที่จะไม่เยืดยื้อหรือว่าจะไม่ทำตามนะคะสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสั่งมาสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงบัญชามามาลาอิกะฮ์จะทำตามทุกอย่างเลยค่ะบันทึกในสุเราะห์อัตตะฮรีมอายะห์ที่หกค่ะ อ่าเรามารู้จักมาลาอิกะฮ์เพิ่มเติมนะคะเด็กๆมาลาอิกะฮ์ถูกบังเกิดมาจากรัศมีนะคะมาลาอิกะฮ์ถูกบังเกิดถูกสร้างมาจากรัศมีก็คือนูรหรือว่าแสงสว่างนั่นเองนะคะต่อไปค่ะมาลาอิกะฮ์ที่อยู่ในชั้นฟ้าและแผ่นดินมีมากมายเราไม่สามารถนับจำนวนได้อ่ามาชาอัลลอฮ์นะคะมาลาอิกะฮ์ที่อยู่ในชั้นฟ้าและแผ่นดินนี้มีเยอะแยะมากมายเลยเราไม่ไม่สามารถที่จะนับจำนวนของท่านได้มีอัลลอฮ์ตะอาลาเท่านั้นที่ทรงรู้นะคะว่ามาลาอิกะฮ์มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ต่อไปค่ะมาลาอิกะฮ์เป็นผู้ที่ทำตามบัญชาของอัลลอฮ์นะคะทุกอย่างที่อัลลอฮ์ทรงสั่งนะคะมาลาอิกะฮ์จะเป็นผู้ทำตามโดยไม่มีข้อละเว้นใดๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะมาลาอิกะฮ์จะไม่มีบาปอ่านะคะแน่นอนเลยมาลาอิกะฮ์จะไม่มีบาปเพราะเขาเป็น เป็นผู้ที่ภักดีต่ออัลลอฮ์ตะอาลานะคะ ต่อไปค่ะมาลาอิกะฮ์ไม่ไม่เป็นเพศชายและก็เพศหญิงนะคะมาลาอิกะฮ์เนี่ยไม่มีเพศนะคะไม่มีทั้งเพศชายและก็ไม่มีทั้งเพศหญิงนะคะมาชาอัลลอฮ์ค่ะ เรามาดูคำหลักในวันนี้นะคะคำหลักในเรื่องของมาลาอิกะฮ์มีอะไรบ้างค่ะหนึ่งมีคำว่าถอดวิญญาณนะคะถอดวิญญาณนะเราจะดูว่ามาลาอิกะฮ์ท่านไหนที่มีหน้าที่ถอดวิญญาณนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สองก็คือนำโองการลงมามาลาอิกะฮ์อะไรนะคะนำโองการลงมาโองการในที่นี้ก็คือนะคะวะฮยูหรือว่าวะฮีนะคะ นำโองการนี้ลงมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั่นเองนะคะต่อไปค่ะเฝ้าติดตามนะคะเราจะดูว่ามาลาอิกะฮ์ไหนที่คอยเฝ้าติดตามเรานะคะเราเนี่ยจะมีมาลาอิกะฮ์คอยติดตามแล้วก็มีการจดบันทึกด้วยเดี๋ยวเราจะรู้กันนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ มุงการและนากีรอ่าอันนี้ก็คือเป็นชื่อของมาลาอิกะฮ์นะคะ หรือว่ามาลาอิกะฮ์นะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่ามาลาอิกะฮ์นากีรอ่ามุงการและนากีรเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรนะคะ ต่อไปค่ะห้าข้อที่ห้านะคะ มุลฮิมนะคะ มุลฮิม มุลฮิมในที่นี้ก็คือเป็นชื่อของมาลาอิกะฮ์นะคะ เขามีหน้าที่อะไรนะ เดี๋ยวเราค่อยรู้กันนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่หกซอลาวาตนะ เราซอลาวาตต่อท่านนบีเนี่ย มีบุญหรือว่ามีประโยชน์อะไรบ้างไหม เดี๋ยวเราจะรู้กันนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดคำว่าไม่ชอบอ่าไม่ชอบในที่นี้อีมาลาอิกะฮ์เนี่ยเขาจะไม่ชอบเหมือนกับเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยไม่ชอบด้วยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันเลยค่ะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ อ่าเรามาดูนะคะ มาลาอิกะฮ์นะคะ มาลาอิกะฮ์บางท่านมีหน้าที่ถอดวิญญาณของมนุษย์อ่านะคะ มนุษย์เราถึงวาระที่จะต้องจากโลกดุนยานี้แล้วนะคะ ก็จะมี มาลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งมาหาเราเพื่อที่จะทำหน้าที่ถอดวิญญาณของเรานะคะ นั่นก็คือมาลาอิกะฮ์ อิสราเอลหรือว่ามาลิกินเมานั่นเองนะคะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ อ่าเรามาดูต่อนะคะ มาลาอิกะฮ์บางท่านมีหน้าที่นำโองการลงมานะคะ มาลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่นำโองการลงมานะคะทำหน้าที่นำโองการในที่นี้ก็คือนำวะฮยูหรือว่าวะฮีลงมา นั่นก็คือมาลาอิกะฮ์ยิบรีลนะคะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ อ่ามาชาอัลลอฮ์นะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ มนุษย์ทุกคนมีมาลาอิกะฮ์สองท่านคอยเฝ้าติดตามเพื่อบันทึกพฤติกรรมทั้งความดีและความชั่วนะคะ อ่ามนุษย์เรานี่นะคะ จะมีมาลาอิกะฮ์คอยติดตามเราเพื่อที่จะบันทึกการกระทำของเรานั่นเอง ถ้าเราทำความดีนะคะ มีมาลาอิกะฮ์คอยบันทึกนั่นก็คือมาลาอิกะฮ์รอกิบนะคะ ถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าเราทำสิ่งความชั่วนะคะ มาลาอิกะฮ์อาติตก็จะคอยจดบันทึกให้กับเรา เราจะรู้เราจะเห็น การบันทึกนี้ตอนไหนนะคะ นั่นก็คือวันสิ้นโลกนะคะ เราก็จะได้รับในสิ่งที่มาลาอิกะฮ์ทั้งสองท่านนี้ได้บันทึกไว้กับเรานะคะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ เรามาดูต่อนะคะ มีมาลาอิกะฮ์สองท่านทำหน้าที่สอบสวนในหลุมฝังศพนะคะ หลังจากที่เราได้เสียชีวิตไปนะคะ ญาติพี่น้องของเราก็มาส่งเราที่หลุมฝังศพ ทำพิธีอะไรเสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็เดินทางกลับ หลังจากที่พวกเขาเดินทางกลับนั่นแหละค่ะ ก็จะมีมาลาอิกะฮ์สองท่านมายังหลุมฝังศพของเรา นั่นก็คือมาลาอิกะฮ์มุงกัรและนาคีร เข้ามาเพื่อที่จะสอบสวนเรานะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ มี มีความทุกข์ทรมานในหลุมฝังศพนะคะเราก็จะต้องทำอิบาดัตให้มากทำความดีให้มากละหมาดอย่าทิ้งนะคะ เราก็จะสบายในหลุมฝังศพค่ะมาชาอัลลอฮ์ค่ะ มาเลกะฮ์มุลฮิมเป็นชื่อมาเลกะฮ์ที่ติดตามมุมินและคอยสนับสนุนให้ทำความดีนะคะ อ่านี่นะคะเวลาเราทำความดีอะไรแบบนี้มาเลกะฮ์มาเลกะฮ์มุลฮิมนะคะจะคอยส่งเสริมจะคอยสนับสนุนให้เราทำความดีอยู่ตลอดเวลาค่ะมาชาอัลลอฮ์ค่ะ มีมาเลกะฮ์กลุ่มหนึ่งเดินทางไปทั่วแผ่นดินและนำศอลาวาตของมนุษย์ไปให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กุโบร์ของท่านนะคะมีมาลาอิกะฮ์จำนวนหนึ่งนะคะเดินทางไปทั่วโลกทั่วแผ่นดินเลยนะคะเขาเดินทางเพื่ออะไรนะคะคือเพื่อไปหาการศอลาวาตของมนุษย์นะเวลาเราศอลาวาตนะคะก็คือการศอลาวาตต่อท่านนบีอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดนะคะเขาก็จะเอาคำที่เราศอลาวาตเนี่ยเอาไป ฝากให้กับท่านนบีมุฮัมมัดของเราที่กุโบร์ของท่านกุโบร์ของท่านนะคะหรือว่าหลุมฝังศพของท่านนบีมุฮัมมัดของเราอยู่ที่ไหนคะเด็กเด็กๆอ่าหลุมฝังศพของท่านนบีมุฮัมมัดของเราก็อยู่ที่เมืองมาดีนะห์นะคะ ต่อไปค่ะมาลาอิกะฮ์ไม่ชอบความเลวและกลิ่นที่น่ารังเกียจนะคะเช่นเดียวกันกับมนุษย์อ่ามาชาอัลลอฮ์ค่ะเราไม่ชอบความเลวใช่ไหมคะแล้วเราก็ไม่ชอบสิ่งที่น่ารังเกียจด้วยแน่นอนมาลาอิกะฮ์ก็ไม่ชอบเหมือนเราเหมือนกันนะคะมาชาอัลลอฮ์ค่ะ อ่าอัลฮัมดุลิลละห์นะคะเดี๋ยวครูสรุปให้ฟังอีกสักเที่ยวนึงเกี่ยวกับเรื่องราวของมาลาอิกะฮ์ที่เราได้เรียนในวันนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ มาลาอิกะฮ์ถูกบังเกิดมาจากรัศมีนะคะมาลาอิกะฮ์ถูกบังเกิดมาจากแสงหรือว่า ถูกบังเกิดมาจาก นูรนะคะรัศมีต่อไปนะคะมาลาอิกะฮ์มีมากมายเลยนะคะเราไม่สามารถที่จะนับจำนวนได้คนที่รู้มีอยู่คนเดียวนั่นก็คืออัลลอฮฺตะอาลานั่นเองนะคะต่อไปมาลาอิกะฮ์ไม่ชอบความเลวและกลิ่นที่น่ารังเกียจเช่นเดียวกันกับมนุษย์นะคะอะไรที่เป็นความเลวสิ่งที่ไม่ดีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะมาลาอิกะฮ์ไม่ชอบเราก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะ อ่ามาดูต่อนะคะ มาลาอิกัตบางท่านมีหน้าที่ถอดวิญญาณของมนุษย์นะคะ นั่นก็คือมาลาอิกัตอิสราเอลหรือมาลาอิกัตมาลิกินเมานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ มาลาอิกัตบางท่านมีหน้าที่นำโองการลงมานำโองการก็คือนำวะฮีลงมานะคะ นั่นก็คือมาลาอิกัตยิบรีลนะคะ ต่อไปนะคะ มนุษย์ทุกคนมีมาลาอิกัตสองท่านที่คอยเฝ้าติดตามเพื่อบันทึกพฤติกรรมทั้งความดีและความชั่วนะคะ นั่นก็คือมาลาอิกัตรอกิบและก็มาลาอิกัตอาติดนะคะ ต่อไปค่ะ มีมาลาอิกัตสองท่านทำหน้าที่สอบสวนในหลุมฝังศพ นั่นก็คือ มาลาอิกัตมุงกัรและก็นากิรนะคะ ต่อไปนะคะ มุลฮิมนะคะ มุลฮิมก็เป็นชื่อของมาลาอิกัตที่ติดตาม คอยสนับสนุนมุมิน แล้วก็ทำคอยสนับสนุนให้ทำความดีนั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องราวบทสรุปของมาลาอิกัตค่ะ วันนี้ครูมีเรื่องราวสอนใจนะคะ มาฝากให้กับนักเรียนด้วยนะคะ เรื่องราวสอนใจในวันนี้ก็คือมาลาอิกะฮ์แห่งความเมตตา เรามาฟังกันเลยนะคะ ครั้งหนึ่ง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าเมื่อบ่าวผู้ภักดีใกล้เสียชีวิตลงนะคะ บ่าวผู้ภักดีในที่นี้ก็คือคนที่ ทำตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสั่ง แล้วก็ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามนะคะ เราเรียกว่าเป็นบ่าวผู้ที่ภักดีนะคะ อัลลอฮ์ตะอาลาจะส่งมาลาอิกัตที่มีความสวยงาม พร้อมด้วยใบหน้าที่สดใสนะคะ มาหาบ่าวผู้ภักดีคนนั้นนะคะ มาถอดวิญญาณของเขาไป มาลาอิกัตเหล่านั้นจะนำผ้าห่อศพที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำหอมอ่านะคะ และก็นั่งล้อมรอบบ่าวคนนั้น มาลาอิกัตเหล่านั้นก็จะพูดด้วยความสุภาพอ่อนโยนกับบ่าวที่ภักดีเมื่อกี้นะคะ และก็ มาลาอิกัตจะให้เขาเห็นที่พำนักของเขาในสวรรค์ด้วยอ่านะคะบ่าวผู้ภักดีคนนี้ก่อนที่เขาจะก่อนที่เขาจะ สิ้นชีวิตลงนะคะ มาลาอิกัตจะให้เห็นที่ที่เขาจะไปอยู่ในโลกอาคิเราะห์หรือว่า ในโลกในวันกิยามะฮ์ข้างหน้านะคะ ในสวรรค์ว่าที่ของเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากนั้นมาลาอิกัต ก็จะถอดวิญญาณของเขาอย่างแผ่วเบาที่สุดเลยนะคะ อย่างอ่อนโยนที่สุดเลย และก็ห่อวิญญาณของเขาด้วยผ้าที่ส่งกลิ่นหอมมากๆนะคะ ขณะเมื่อพวกท่านพร้อมวิญญาณของเขาผ่านไปชั้นฟ้า พาวิญญาณของเขาเมื่อกี้นะคะ ไปที่ชั้นฟ้า มาลาอิกะฮ์ทั้งหมดในชั้นฟ้าเนี่ยจะแสดงความยินดีกับบ่าวผู้ภักดีคนนั้นนะคะ จนกระทั่งบ่าวผู้ภักดีคนนั้นเมื่อกี้ถูกนำไปอยู่หน้าพระพักตร์ของอัลลอฮฺตะอาลา อ่านะคะ ได้เข้าเฝ้าอัลลอฮฺตะอาลาด้วย ทีนี้เมื่อร่างกายของเขาถูกฝังบนโลกดุนยานะคะ เขาสิ้นชีวิตไปแล้วเมื่อกี้ เมื่อร่างกายของเขาถูกฝัง วิญญาณของเขาที่อยู่ชั้นฟ้าเมื่อกี้ก็จะกลับมา แล้วก็จะมีมาลาอิกะฮ์สองท่านมาสอบสวน มาลาอิกะฮ์อะไรแล้วนะที่ทำหน้าที่สอบสวนในหลุมฝังศพเมื่อกี้นะ มาลาอิกะฮ์อะไรเอ่ยนะคะ นั่นคือมาลาอิกะฮ์มุงกัรและนากิรนั่นเองนะคะ เขาก็จะถามบ่าวผู้ภักดีคนนั้นด้วยความอ่อนโยนเหมือนกัน สิ่งที่เขาถามเช่นผู้สร้างของเขาคือใคร มาร็อบบุกะนะคะ ศาสนาของเขาคืออะไรนะคะ มาดีนุกะ และนบีของเขาคือใครนะคะ มานาบียุกะ จากนั้นมาลาอิกะฮ์ก็จะจากไป ถ้าเพราะว่าที่จากไปเร็วเพราะอะไรคะ เพราะบ่าวผู้ภักดีคนนี้ตอบได้ทุกอย่างเลยในสิ่งที่มาลาอิกะฮ์ส่งถามไปเมื่อกี้ อ่า มาชาอัลลอฮ์นะคะ เด็กๆ ถ้าเราอยากให้ชีวิตในโลกอาลัมบัรซะห์ของเราไม่ทุกข์ทรมานนะคะ ผ่านไปด้วยดีเหมือนกับ ผู้ภักดีคนนี้เราต้องทำยังไงบ้างคะ อ่า สิ่งที่เราต้องทำก็คือละหมาดอย่าให้ขาดนะคะ ละหมาดห้าเวลาของเขาของเราเนี่ยอย่าให้ขาด ละหมาดให้ครบนะคะ แล้วก็อ่านกุรอานทุกวันเลยนะคะ ทำความดีต่อพ่อแม่ช่วยเหลืองานพ่อแม่ทุกอย่างเลย ถ้าเราทำได้แบบนี้นะคะ สิ่งที่ อนาคตข้างหน้าของเราในโลกอาลัมบารซะห์ของเราก็จะไม่ทุกข์ทรมานนะคะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ อ่าอัลฮัมดุลิลละห์มากๆนะคะ วันนี้นะคะ ครูฝากนักเรียนทุกคนอ่านหนังสือเพิ่มเติมด้วยนะคะ ในเรื่องราวของมาลาอิกะฮ์ในหน้าหนังสือ สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เรื่องที่สองที่ครูจะฝากนะคะ ฝากนักเรียนทุกคนรักษาการละหมาดห้าเวลาด้วยค่ะ พร้อมกับให้นักเรียนเช็คนะคะ การละหมาดในหนังสือเรียนของเราได้นะคะ ในแต่ละเดือน ถ้าเป็นไปได้ทำให้เป็นปัจจุบันดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากจะให้ผู้ปกครองได้เซ็นข้างหลังด้วยนะคะ ในวันที่น้องๆ ในวันในวันที่พวกเราเด็กๆเราละหมาดครบด้วยนะคะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ แบบฝึกหัดท้ายบทนะคะจะอยู่หน้า ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม นะคะ เรามาดูหน้า ยี่สิบสอง ค่ะ จงหาชื่อของมาลาอิกะฮ์และหน้าที่ของท่านนะคะ หน้านี้มันจะเป็นตารางสี่เหลี่ยมๆนะคะ และในในตารางนี้ก็จะมีตัวอักษรอยู่ ให้เราหา ตัวอักษรเนี่ยนะคะ ให้มันเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับชื่อของมาลาอิกะฮ์และก็หน้าที่ของมาลาอิกะฮ์นะคะ นักเรียนอาจจะหาให้เป็นแนวตั้งก็ได้นะคะ เป็นแนวนอนก็ดีนะคะ ให้นักเรียนวงกลมเนี่ยใช้ปากกาแดงนะคะ จะดีจะเห็นชัดมากเลยถ้าเราใช้ปากกาแดงนะคะ ในหน้านี้ ส่วนหน้าที่ ยี่สิบสาม ก็จะเป็นการตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ มีอยู่ ห้า ข้อนะคะข้อที่หนึ่ง มาลาอิกะฮ์จะมีจำนวนเท่าใด มาลาอิกะฮ์มีจำนวนเท่าใดนะคะ ข้อที่สอง มุงกัรและนากิรคือใคร มุงกัรและนากิรสองท่านนี้คือใครนะคะ ข้อที่สาม จงอธิบายหน้าที่ของมาลาอิกะฮ์ที่นั่งอยู่บนบ่าของแต่ละคน เรามีมาลาอิกะฮ์ สองท่านนะคะ ที่คอยติดตามอยู่ เขาทำหน้าที่อะไรนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ มุลฮิมคือใครนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้าย มาลาอิกะฮ์ไม่ชอบสิ่งใดนะคะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ อ่า มาชาอัลลอฮ์นะคะ อัลฮัมดุลิลละห์มากๆเลยนะคะ ก่อนจบกันวันนี้เรามาอ่านดุอาพร้อมกันค่ะ ซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิ ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยก
سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله.